สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับวิเคราะห์บอลไฮเปอร์กันอีกเช่นเคยครับ วันนี้วันพฤหัสที่ สิบ ธันวาคมครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หยิบมาให้รับฟังกันหนึ่งคู่หนึ่งรายการนะครับ เป็นศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีก Dundalk ครับ เปิดรังรับการมาเยือนของเจ้าปืนใหญ่อาร์เซนอลที่สนามอาวิวาสเตเดียมเวลาเที่ยงคืนห้าสิบห้านาทีนะครับ มาดูความพร้อมของทางด้านเจ้าบ้าน Dundalk ก่อนครับ ของกุนซือเซนคีแกนครับ เพิ่งจะบุกเอาชนะแชมร็อกโรเวอร์ สี่ต่อสอง นะครับ สำหรับความพร้อมของทีมวันนี้โชคดีที่ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ นั่นหมายความว่าคีแกนครับ เตรียมจัดแผนในระบบ สาม ห้า สอง โดยมีแพทริกโฮแบนกับไมเคิลดัฟฟี่ควงคู่กันล่าสกอร์แดนหน้านะครับ และใช้เกเกอรี่สต็อกเกตครับ รับจ็อบคุมแดนกลางตามระเบียบ และของ Dundalk ครับมาในแผน สาม ห้า สอง โดยมีแกรี่โรเจอร์ครับแดเนียลเคลลี่ แอนดรูบรอย ไบรอันสการ์ตแลนด์ ยอนแคนนอน คริสชิล เกเกอรี่สกอตเกต จอร์แดน ฟอเรส คาเมรอน ดัมมิแกน แพทริก ฮูแบน แล้วก็ไมเคิล ดัฟฟี่ครับ ส่วนทางด้าน อาร์เซนอลนะครับ เจ้าปืนใหญ่ของกุนซือมิเกล อาร์เตต้าเพิ่งจะบุกพ่ายให้กับสเปอร์ ศูนย์ต่อสอง ครับ ในลีกสัปดาห์ที่ผ่านมา สำหรับความพร้อมของทีมการลงสนามครับ จะไร้เงากาเบรียล มาร์ติเนลลี่ครับ แล้วก็โทมัส ปาเตที่ควงคู่กันเดี้ยงอยู่นะครับ ส่วนทางด้านของดาวิดลุยต้องรอเช็คฟิตอีกครั้งครับ ว่าจะลงช่วยทีมได้หรือไม่ คาดว่าอาร์เตต้าครับ เตรียมจัดทัพในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีอเล็กซานเดร์ อเลกซัสครับ แล้วก็ใช้รีดเนลสัน เอมิล สมิธโร กับนิโคลัสเปเป้ครับ เป็นสามประสานกลางรุกคอยสนับสนุน และของอาร์เซนอลครับ มาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีรูนารูนาซันครับ เซดริก โซอาเรสครับ ล็อบโฮดิง ปาโปมาลี เซียดโคลซินัก โมฮัมเหม็ด เอลเดนี ไอเลนี แมสแลนไน ลีสเนลสัน เอมิล สมิธโร นิโคลัส เปเป้ อเล็กซานเดร์ ลากาเซตครับ ทัศนะของคู่นี้นะครับ ผมบอกเลยครับว่าเกมนี้อยู่รองยากจริงๆครับ เพราะทีมเยือนอาร์เซนอลครับ กับผลงานในรายการนี้คือจัดเต็ม คนละฟอร์มเลยนะครับ กับในลีก ซึ่งสามารถกำชัย ห้า นัด ยิงไปทั้งหมด สิบหก ประตูเลยทีเดียว ยิ่งไปกว่านั้นครับ สถานการณ์ลุ้นเข้ารอบของ Dundalk ก็หมดไปที่เรียบร้อยแล้วครับ พร้อมกับผลงานที่พ่ายไป ห้า นัดรวดครับ และโดนทะลวงไปทั้งหมด สิบห้า ประตูครับ เห็นได้ชัดเลยว่าเสียอย่างน้อย สองถึงสาม เม็ดแทบทุกเกมครับ ยิ่งไปกว่านั้นครับ การเจอกันหนล่าสุดที่เอมิเรตส์สเตเดียมก็โดนถล่มถึง สามศูนย์ นะครับ เมื่อพิจารณาจากเรทและก็ภาพรวมต่างๆแล้ว ยังไงก็ต้องต่อสถานเดียวครับไม่ต้องครับจะหนักไปที่ไอ้ปืนใหญ่ครับ ใส่ไม่ยั้งแน่นอน ก็จบไปนะครับสำหรับวิเคราะห์วันนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และฝากกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้วิเคราะห์บอลไฮเปอร์ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ